สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของเห็ดหลินขาวหรือเห็ดชิเมจิขาว จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับอาหารเพื่อสุขภาพอย่างเห็ดนั้น ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารประเภทผักหรือราชั้นสูง ที่อุดมไปด้วยสารอาหารนานา แถมยังไม่มีไขมัน รวมทั้งปริมาณโซเดียมหรือเกลือก็น้อยมากๆ จึงเหมาะในการนำมาประกอบอาหารรับประทานสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ผู้ที่ลดน้ำหนัก หรือผู้ป่วยทั้งหลายนะคะ เห็ดชิเมจิขาวนั้นถือได้ว่าเป็นเห็ดที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่นิยมรับประทานกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับลักษณะของเห็ดชิเมจิขาวหรือเห็ดหลินขาวนั้น จะเป็นดอกเล็กๆ เติบโตแบบเป็นกระจุกสีขาว โดยบริเวณหมวกเห็ดนั้นจะมีลายคล้ายหินอ่อนอยู่ หรืออาจจะเป็นรอยจุดน้ำก็ได้นะคะ แต่หากอยู่ในภาวะที่อุณหภูมิมีความชื้นสูงตลอดเวลา ก็จะทำให้รอยเหล่านี้ไม่ปรากฏขึ้นที่หมวกเห็ด และเป็นเห็ดที่ชื่นชอบเป็นพิเศษกับอากาศเย็น ซึ่งจะทำให้เห็ดชนิดนี้สามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ทีนี้เราไปฟังประโยชน์และสรรพคุณมากมายของเห็ดชิเมจิขาวหรือเห็ดหลินขาวกันเลยนะคะ เห็ดชิเมจิขาวหรือเห็ดหลินขาว ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ดีมากๆ และช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดเซลล์มะเร็งเจริญเติบโตขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับน้ำตาล และปริมาณของไขมันที่อุดตันอยู่ในเส้นเลือดนะคะ เห็ดหลินขาวช่วยให้ตับของเราไม่ต้องทำงานหนักมาก ช่วยล้างและขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับออกมา และยังช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้ดี เพราะไม่มีไขมันที่ทำให้อ้วน และมีโซเดียมในปริมาณที่ต่ำมากๆ ทำให้ไม่เกิดภาวะตัวบวมนะคะ นอกจากนี้ในเห็ดหลินขาวยังมีอนุมูลอิสระ ที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยบ่อยๆค่ะ นอกจากนี้แล้วยังช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ตัวอย่างเมนูอาหารของเห็ดชิเมจิขาวหรือเห็ดหลินขาวนะคะ สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารต่างๆได้ดังนี้ ซุปเห็ดสามอย่าง ยำเห็ดชิเมจิขาว ผัดเห็ดชิเมจิขาวน้ำมันหอย ต้มยำเห็ดชิเมจิขาว ข้าวกระเพราคลุกเห็ดชิเมจิขาว สุกี้เห็ดชิเมจิขาว ราดหน้าหมี่กรอบเห็ดชิเมจิขาว หรือแกงจืดเห็ดชิเมจิขาวนะคะ ดังนั้นสำหรับใครที่มีภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ก็สามารถหาเห็ดชิเมจิขาวหรือเห็ดหลินขาว มารับประทานกันได้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการก่อเกิดโรค แต่สำหรับใครที่ไม่เคยรับประทานเห็ด หรือไม่ชอบรับประทานเห็ด ก็อาจลองปรับเปลี่ยนให้เป็นเมนูที่เราชอบ ก็อาจทำให้รับประทานได้ง่ายขึ้น เพราะเห็ดนั้นสามารถนำมาประยุกต์ได้หลากหลายเมนู โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เห็ดชิเมจิขาวนี้หรือเห็ดหลินขาวนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเห็ดนั้นมีดีกว่าที่เราคิดเลยค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก ผลไม้หรือสมุนไพรชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ